นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ บุพการีผู้มีพระคุณต่อสถาบันชาติไทยสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นเอกราชชาติไทยทุกๆพระองค์คุณครูบาอาจารย์ผู้กุมกรรมของชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารทุกๆพระองค์ บารมีศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งสากลพิภพ ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาด้วยความนอบน้อมต่อทุกๆพระองค์ ขอสวัสดี พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสารที่รักทุกๆท่านขอรับ เกล้ากระผมก็พ่อพราหมณ์ เช่นเคยวันนี้ก็ขอโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้อง ที่รักทั้งหลาย คุยเนี่ยก็คุยสัพเพเหระนั่นแหละ คือบางทีเนี่ยมันก็จะไปกะเกณฑ์เจาะจงในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ไม่ได้ เพราะเรื่องราวทั้งหลายนี้โลกใบนี้มันในสังสารวัฏนี้มันเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าเรื่องไหนที่เข้ามาในกระแสจิตมาในกระแสใจพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็พูดไปเลยนะ ส่วนพูดไปแล้วพี่น้องจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ จะฟังเป็นนิทานปัจจุบันก็ได้ จะฟังว่าพ่อพราหมณ์คาดคะเนพ่อพราหมณ์เดา ก็ได้หรือพ่อพราหมณ์มโนก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะมีมุมมองเช่นไร มันเป็นสิทธิเสรีภาพของทุกท่านเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นแหละนะขอรับ ตอนที่แล้วเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็ พูดถึงองค์ คุณครูบาอาจารย์องค์พระ มหาโพธิสัตว์เจ้าองค์พระโพธิสัตว์เจ้านะขอรับแล้วก็ องค์ท่านพ่อพระศรีอรินะขอรับ แล้วก็ ขอเชิญ พระองค์ท่านที่ประกาศตนประกาศตัวว่าพระองค์ท่านเป็นศรีอริได้ออกมาช่วยชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารด้วยกัน เพราะตอนนี้เนี่ยชาวโลกเขาต้องการพึ่งใบบุญต้องการพึ่งบารมีเขาต้องการชื่นชมบารมีของพระคุณท่านทั้งหลายแล้ว ก็ขอให้ออกมากันนะขอรับ รวมทั้งกราบ กราบไปถึงท่านครูบาอาจารย์นะครับ จริงๆไม่ได้พูดประชดประชันเลยนะครับ กระผมก็เคารพ ครูบาอาจารย์เจ้าสำนักต่างๆนะครับท่านที่มีองค์ท่านที่มีทรงท่านที่มีเทพท่านที่มีอะไรรักษาแล้วท่านเปิดเป็นตำหนักสำนัก สร้างความศรัทธาให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็มีเยอะแยะมากมายในประเทศไทย มีเป็นแสนแสนหลายแสนสำนักนะครับ ก็ขอ บารมีท่านได้มาช่วยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีสงบร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารด้วยนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ คือชาวไทยเราก็ดีชาวโลกก็ดีเขาลำบากมาก ลำบากเรื่องปากเรื่องท้องนี่แหละ นะครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากทุกคนก็คงจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เข้าใจว่า อาจจะลำบากแต่ว่าพ่อพราหมณ์ยังเชื่อว่ายังยังยังมีคนที่เขายังมีคนที่ท่านมีเงินมีทองอยู่อ่ะยังยังชาวไทยเราอ่ะยังมีอยู่เยอะท่านไม่อดหรอก นะครับ แต่พ่อพราหมณ์เกิดมาชาตินี้ ก็ต้องพูดตามตรงนะครับอันนี้กราบเรียนบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่า เกล้ากระหม่อมก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ความเป็นจริงมันเป็นเช่นนั้น พูดให้ทุกท่านได้เข้าใจ ว่าเอ๊ะพ่อพราหมณ์พูดบอกให้แต่มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีและพระคุณท่าน พระคุณนู่นพระคุณนั่นได้ช่วยบริจาคนู่นนี่แล้วแล้วพ่อพราหมณ์ไม่บริจาคบ้างหรือ พ่อพราหมณ์ก็กราบตามตรงว่าเกล้ากระผมเองเกิดชาตินี้เนี่ยเป็นมหาทุคตะจริงๆนะขอรับ คือคำว่ามหาเห็นเห็นเห็นเกล้ากระผมมี เมียมีมีคุณพระคุณเจ้ามีคล้ายๆตำหนักหรือว่าดูแต่งตัวดีอะไรดีเนี่ยจริงๆในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเก็บมา เริ่มสะสมมาเป็นหลายปีครับเป็นสิบสิบปีกว่าจะได้ครบอย่างชุดที่ใส่อยู่นี่ก็ เป็นความชอบเป็นความศรัทธาส่วนตัว ตอนสมัยก่อนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วไปทำงานปั๊ม เป็นเด็กปั๊ม <laughs> เป็นเด็กปั๊มก็ไม่ค่อยมีการศึกษากับเขาเนาะการศึกษาก็เป็นได้แค่เด็กปั๊มแค่นั้นแหละ จับกร ก็สะสมตั้งนานกว่ากว่าจะได้ซื้อผ้ามาตัดชุดตัดอะไรเนี่ยเพื่อที่จะ กระหม่อมเองก็ ก็ก็ก็ไม่รู้หรอกว่าว่าว่าตัดทำไมแต่ตอนนั้นมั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 นชอบทางด้านนี้ไง มันรู้สึกว่าเออเรา เราชอบทางทางแบบ คุณพระคุณเจ้าคุณมหาเทพคุณมหาเทวีคุณนี่แต่ไม่ได้เป็นตำหนักทรงนะไม่ได้เป็นองค์เป็นทรงไม่ได้เป็นหมอดงหมอดูไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ก็ เป็นเป็นพราหมณ์เจ้าพิธีเนี่ยก็ถามว่าเป็นพราหมณ์เจ้าพิธีเฉพาะพิธีตัวเองนี่แหละ <laughs> ก็ไม่มีใครก็มาหาเราไม่มีใครก็ให้เครดิตนะขอรับ เขาอาจจะเห็นว่าเอออายุยังน้อยอายุจริงจริงๆก็ไม่น้อยนะก็แก่แล้วนะนี่ มันไม่ใช่น้อยเลยแก่แล้วแหละแต่ว่า พ่อพราหมณ์คนอื่นๆเขาอาจจะอายุมากกว่านี้เขาอาจจะ ดูมี สง่าราศีหรือดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่านี้ใช่ไหม อย่างพ่อพราหมณ์กระผมเองก็อาจจะเป็นพ่อพราหมณ์มือใหม่ นะเป็นมือใหม่เป็นเด็กฝึกหัดนะเป็นเด็กอนุบาลหัดเรียนเขียนอ่าน เออท่านเขาก็เลยไม่กล้าที่จะหาให้ไปทำอะไรพิธีอะไรให้เขาเนี่ยแต่ว่า ก็ขออนุญาตเลยเรียกตัวเองเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็ชอบคำคำนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์ที่เป็นพ่อพราหมณ์ตัวจริงก็ ไม่ต้องโกรธไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาเคืองไม่ต้องมาขุ่นข้องหมองใจเกล้ากระหม่อมเด้อ เกล้ากระหม่อมนี้ก็ ศรัทธาพระคุณท่านทั้งหลายนั่นแหละนะขอรับ ที่ท่านเป็นพราหมณ์จริงๆก็ศรัทธาจริงๆก็เลยชอบด้านนี้ก็ว่าจะเดินเส้นทางนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า ผลสุดท้ายโตเต๋เป๋ไป อะไรท่าไหนก็ไม่รู้เนี่ยได้มาแบบ มามาอัดคลิป YouTube เพื่ออยากจะทำช่อง YouTube ทำแฟนเพจ Facebook เนี่ยก็ขอบารมีพระคุณท่านทำเมตตาปราณีเกล้ากระหม่อมก็ให้ช่วยสนับสนุนส่งเสริมด้วยเด้อขอรับ ก็ขอพระคุณเอาไว้ล่วงหน้า นะขอรับ คือ ถ้า ถ้าพูดถึงชีวิตมัน มันมันพูดไม่ออกนะ มันพูดแล้วมัน มันตื้นตัน คำว่าตื้นตันหมายถึงว่าน้ำตา เนี่ยมันเอ่อล้นมาเลย เอ่อล้นมายังไง ถ้าพูดตามความเป็นจริงอ่ะชีวิตชาตินี้ของพ่อพราหมณ์เองอ่ะ มันเจอเจอกับ วิบากกรรม หรือความทุกข์ยากลำบากหรือว่าสิ่งที่เลวร้าย ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเจอเจอในชีวิตเนี่ยมันมากมายมหาศาลเหลือเกิน แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นชะตากรรมของตัวเองอ่ะ ไม่ต้องไปโทษใครเราโทษตัวเองใช่ไหม เราคงเคยไปทำเขาไว้ตั้งแต่การก่อนชาติก่อนในวัฏสงสารใช่ไหม เราอาจจะไปเบียดเบียนเขาไว้เราอาจจะไปทำเขาไว้เราอาจจะไปเคย รังแกเขาไว้อะไรเขาไว้อะ เราเคยอาจจะไปดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ พอมาเกิดชาตินี้พ่อพราหมณ์เจอหมดทุกรสทุกชาติเลย <laughs> เออ ก็ก็พยายามนะครับก็พยายามที่จะเดินในเส้นทางที่ที่ดีที่งามอย่างพ่อพราหมณ์ก็สมัยก่อนๆเนี่ย ก็อยากที่จะบวชนะครับ ศรัทธาหลวงปู่มั่นมากสมัยก่อนนะแล้วก็ตอนหลังมารู้จักหลวงพ่อพระราชจมยาน วัดท่าซุงเนี่ย ก็เลยรู้ว่าตัวเองเป็นลูกหลานของหลวงพ่อพระราชชมยาน ชาตินี้ก็พยายามบวชมาเนี่ยพยายามบวชมาตั้งจริงๆเอาเอาพิธีที่เข้าพระอุโบสถเลยนะ ที่สวดยติอ่ะที่พระอุปัชฌาย์ท่านสวดยติให้พระกรรมจา อนุสาวนาจารย์ท่านสวดยติให้อ่ะ หกครั้งแล้วนะขอรับนี่ หกครั้งแล้ว ครั้งล่าสุดก็ ก็ไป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 บวชวัดหลวงหลวงหลวงพ่อของพ่อพราหมณ์นั่นแหละนะครับ หลวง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 พ่อพระพรหมยานนะครับ มัน บุญบุญบุญของพ่อพราหมณ์มัน ไปในร่มผ้ากาสาวพัสไม่ได้ คำว่าบุญในที่นี้หมายถึงว่าหน้าที่ชาตินี้ ที่จะต้องทำที่จะต้องดำเนินที่จะต้องมีวิถีชีวิตไปอ่ะ มันไม่สามารถทำในผ้ากาสาวพัสได้ อย่างเช่นมาพูดเรื่องราวเหล่านี้ บางทีถ้าเกิดเป็นคุณพระคุณเจ้าใช่ไหมสมมติสมมติสมมติว่าพ่อพราหมณ์อยู่ในเพศบรรพชิตเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็จะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม พูดบางสิ่งบางอย่างในทางโลกโลกอะบางทีมันก็ พูดพูดพูดลำบากนะบางที อาจจะเป็นโลกวัชชะอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะชาวโลกเขาจะติเตียนหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นพระเป็นเจ้าแล้วมาพูดยุ่งเรื่องราวอะไรในโลกอะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อพราหมณ์เป็นฆราวาสเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็พูดได้ใช่ไหม เออส่วนพูดไปแล้วพ่อพราหมณ์ก็พูดเหมือนเดิมแหละว่าไม่ได้มาบังคับให้ใครเชื่อ แล้วก็พูดไปเหมือนคนทั้งโลกเขาพูดกันนั่นแหละ ใครเขาเขาพูดแต่พ่อพราหมณ์เองแต่ว่าก็พูดเพื่อ จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้มันเกิดขึ้นกับ ทุกท่านทุกคนทุกองค์ทุกดวงจิตนั่นแหละนะครับ ก็เลยว่า คือขออัญเชิญอาราธนาขอพึ่งใบบุญพึ่งพระบารมีพระคุณท่านทั้งหลาย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย บารมีทั้งหลาย ให้มาช่วยเหลือเกื้อกูลชาติไทยชาวไทยชาวโลก ชาววัฏสงสาร มาช่วยแผ่บารมีแห่งคุณงามความดีนั้นเนี่ย ได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมีศีลสมาธิปัญญาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงที่พระคุณท่านได้เพียรบำเพ็ญมาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง ให้แผ่ ขยายออกมาสู่พื้นแผ่นดินไทยแผ่ขยายออกไปสู่ ทั่วทั้งโลกทั้งวัฏสงสาร ชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารจะได้พบกับความสงบร่มเย็นเป็นสุข ได้ชื่นชมในพระบารมีของพระคุณท่านด้วย จริงๆก็พวกเรามาเกิดมีขันธ์ห้าใช่ไหมล่ะ พวกเราก็สามารถสื่อสารกันแบบชาวโลกได้ ใช่ไหมฮะ แต่พระคุณท่านที่ เป็นโลกทิพย์พระคุณท่านก็ไม่สามารถมาพูดอย่างพ่อพราหมณ์ได้นี่ใช่ไหมล่ะ บางทีพระคุณท่านก็อาจจะ คุมพ่อพราหมณ์อยู่ก็ได้ใช่ไหมท่านอาจจะดลจิตดลใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดลจิตดลใจให้พ่อพราหมณ์พูดก็ได้ใช่ไหม ลำพังพ่อพราหมณ์จะพูดเป็นอะไรยังพ่อพราหมณ์อัดคลิปตอนแรกยังตลกตัวเองอยู่เลย ลองตั้งหลายคลิปลองตั้งหลายเทค ลองตั้งหลายครั้งจนกว่าจะพูดจนกว่าก็ ยังถึงถึงยังพูดไม่ดีแต่ว่าก็พูดด้วยด้วยใจนะครับเอา มาพูดถึงการยุคศรีวิไลใช่ไหมครับเอา ยุคศรีวิไล ยุคศรีวิไลจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของโดยเฉพาะผู้นำแห่งจิตวิญญาณ จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอขออนุญาตนะครับจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า ที่เป็นเสาหลักในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาก็ดี จะเป็นองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ที่เกล้ากระหม่อมได้กราบเรียนไปแล้วก็ดี จะเป็นเจ้าสำนักที่เป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณก็ดี หรือจะเป็นพระคุณท่านพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านบอกว่าองค์ท่านคือองค์พระศรีอริ กระหม่อมก็เลยบอกว่าขออาราธนาอัญเชิญพระคุณท่านทุกๆพระองค์นั่นแหละมารวม ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หนึ่งเดียวเพื่อประโยชน์ของใคร เป็นหนึ่งเดียวตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ผืนแผ่นดินประเทศชาติพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ประโยชน์ของสงบร่มเย็นเป็นสุขของชาวไทยชาวโลกชาววัฏฏะสงสารไปนั่นแหละ นะครับทีนี้คนเราจะดีจะดีได้มันก็ต้องเริ่มต้นจากจิตใจใช่ไหมล่ะ คนเราจะเดินเส้นทางในที่ถูกได้มันต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็มีเฉพาะใน ในคำสอนของพระพุทธเจ้าตามมรรคมีองค์แปดใช่ไหมครับย่อมาก็เหลือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ถ้าใครมีศีลสมาธิปัญญาแล้วรับรองว่าเดินในทางที่ถูกต้อง อย่างแน่นอน โลกอ่ะ มันมันไปไม่ไหวแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วนะ ท่านลองไปดูเหอะว่าโลกเนี่ยท่านลองส่งจิตไปดูเหอะว่าโลกเนี้ยทุกวันนี้เราอ่ะ มันไม่น่าอยู่เอามากๆมันไม่น่าอยู่เอามากๆเลยคือ บางอย่างมันพูดออกไม่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าพูดออกอ่ะเดี๋ยว พ่อพราหมณ์เท่ากับว่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขาอีกอ่ะ กับ <laughs> เพื่อนร่วมโลกอีกมันก็ไม่ดีใช่ไหมเนี่ยบางบางอย่างมันก็พูดไม่ได้ แต่ก็พูดได้แค่นี้เลยเป็นกลางๆว่ามันไม่น่าอยู่มากๆเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันทำให้โลกน่าอยู่เถอะ ทำให้โลกน่าอยู่ได้นี่ทำยังไงอ่ะก็นี่แหละ เคารพคุณพระพุทธเจ้าเคารพคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเคารพคุณศีล รักษาศีลบูชาศีลนอบน้อมในศีลรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต ศีลห้าข้อนี่แหละ ใช่ไหมขอรับฉันจะไม่ฉันจะรักษาศีลด้วยชีวิต ฉันจะไม่ทำลายศีลด้วยตัวเองฉันจะไม่ยุยงให้คนอื่นทำลายศีลฉันจะไม่ยินดีไม่เห็นคนอื่นเขาทำลายศีลแล้ว นะเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็มีพรหมวิหารธรรมพรหมวิหารธรรมก็คือมีความเมตตาคือความรักกรุณาคือความสงสาร มุทิตาจิตมีจิตใจที่อ่อนโยนด้วยเบกขาอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ ความรักความเมตตาปราณีความเอื้ออาทรด้วยความจริงใจนะต้องบอกว่าด้วยความจริงใจนะ ถ้ามารยาเนี่ย การที่มีมารยาเนี่ย มันไม่ใช่อำนาจแห่งธรรมไงมารยาคืออำนาจแห่งอธรรมอ่ะ ความเป็นมารยาก็แสดงว่ามันมันไม่ตรงต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไงมันเป็นอำนาจที่มันไม่เป็นธรรม เช่น เช่น เราทำดีกับเขา ไอ้อย่างนี้ก็พูดไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นก็ไม่พูดดีกว่าเอาแค่นี้แหละไม่ต้องไปยกตัวอย่างเช่นหรอกนะ <laughs> เอาเป็นว่าให้มีความรักมีความปรารถนาดีด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อกันนั่นแหละนะขอรับ เพราะชาวโลกก็ทุกข์มากมายพออยู่แล้ว นะขอรับ อ่ามาพูดถึง ยุคศิวิไลเนี่ยอ่ะ อย่างที่พ่อพราหมณ์พูดไปแล้ว บอกว่ายุคนี้เป็นยุคของรัชกาลที่สิบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าจะเป็นยุคศิวิไลได้เนี่ย รัชกาลที่สิบท่านครองราชย์ได้กึ่งราชการคือครองราชย์ได้ครึ่งหนึ่ง สมมุติท่านครองราชย์สามสิบปีก็แสดงว่าท่านครองราชย์ได้สิบห้าปีนั่นแหละความศิวิไลจะบังเกิดใช่ไหมฮะความศิวิไลจะบังเกิดก็ชาวไทยชาติไทยจะอยู่ดีกินดีทุกคนจะอยู่กันด้วยศีลด้วยธรรมจะรักศีลจะบูชาธรรมจะนอบน้อมในธรรมเอาธรรมเป็นใหญ่จะแข่งขันกันรักษาศีลบูชาศีลแข่งขันกันเจริญพระกรรมฐานแข่งขันกันสวดมนต์ภาวนา จะมีแต่บรรยากาศแห่งความดีแห่งความงามแห่งความเจริญจะทำมาหากินอะไรก็ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีความโกหกไม่มีความโป้ปดมดเท็จทุกคนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนั่นแหละยุคศีลธรรมช่วงนั้นมันจะบังเกิด ยุคศิวิไลจะบังเกิดนะฮะแต่ยุคนี้ขณะนี้เนี่ยมันเป็นกาลียุคอยู่เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะถึงจะมาเปลี่ยนเป็นยุคศิวิไล จริงๆบางอย่างอ่ะมันพูดอ่ะ มัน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 พูดให้คนเขามีความศรัทธาเขามีความอะไรเชื่อตามบางบางทีถ้าคนเขาไม่มีวาสนาต่อพระพุทธเจ้าต่อพระพุทธศาสนาเนี่ย ไม่มีวาสนาต่อคุณงามความดีเนี่ย คือบางทีก็โปรดไม่ได้นะก็บอกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย มหันตภัยล้างโลกถึงต้องเกิดไง ในช่วงนั้นถ้าเกิดว่ามหันตภัยล้างโลกเกิดนะ คลื่นสึนามิเกิดคือตอนนี้เราเห็นอยู่แล้วเอาแค่พายุน้ำทงน้ำท่วมเนี่ยก็อุมรไทยแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นมาอะไรเกิดขึ้นมาแล้วโลกภูเขาไฟระเบิด ลอยตรงลอยตรงลอยแตกตามที่เป็นปล่องภูเขาไฟเก่าอ่ะ เห็นไหมระเบิดขึ้นมาเขตวงแหวนไฟเขาระเบิดขึ้นมาอะไรขึ้นมาทั้งหลายแหล่เนี่ย โลกมันจะวิบัติขนาดไหน คนจะตายขนาดไหนเนี่ยสิ่งอะไรจะเกิดห่วงนี้นะหมายถึงว่า ช่วงนั้นน่ะคนจะตายมากถ้ามันเกิดขึ้นใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้นน่ะคนจะตายมากเลย ตายเยอะตายเยอะตายจริงๆตายกันเยอะแล้วผู้คนที่อยู่อ่ะผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่เห็นเห็นคนตายใช่ไหม เห็นคนตายเห็นสัตว์ตายเห็นบ้านเรือนพังพินาศเห็นมีแต่ความทีเนี้ย กลืนกลนไปทางไหนมีแต่คนตายใช่ไหมบางคนก็ไม่ได้ฝึกกรรมฐานมาก่อนไม่ได้ฝึกสติมาก่อนก็วิปลาสไปก็มีก็ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟาย ก็มีอะไรก็มี เยอะแยะมากมาย คนที่อยู่อ่ะ คนที่อยู่รอดและมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คือคนที่เจริญพระกรรมฐานไง แต่อย่างที่พ่อพราหมณ์บอกเจริญพระกรรมฐานมีเคารพคุณพระรัตนตรัยเคารพคุณเจริญมรณสติกรรมฐาน เจริญพรหมวิหารธรรมปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ไม่เกาะไม่ยึดในในร่างกายตัวเองไม่เกาะไม่ยึดในร่างกายผู้อื่นไม่เกาะไม่ยึดในทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองใดๆในโลกเกาะทำ มีได้แต่ก็ใช้ในเฉพาะที่มันจำเป็นใช้เฉพาะที่มันเรามีประโยชน์เมื่อเราหมด ชีวิตไปแล้วเราก็ไม่มีประโยชน์กับเราแล้วทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองในโลกเราก็ไม่ยึดไม่เกาะไม่ใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ยเราก็อยู่ได้ แต่บางคนที่เขาไม่ได้เจริญที่เขาไม่ได้อะไรเขาเห็นแล้วเขาอยู่ไม่ได้ไงก็เป็นเป็นคล้ายๆวิปลาสไปเลยก็เยอะแยะมากมายนะ ทีนี้พอคนที่อยู่เนี่ยคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเห็น อะไรตายกันเกลื่อนกล่นเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งอะไรแล้วก็เห็นซากปรักหักพังจากภัยสงครามจากภัยคลื่นมหันต์ภัยธรรมชาติอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาจะเกิดธรรมสังเวชนะ จะเกิดความสลดสังเวชใจอย่างรุนแรง แล้วจะเกิดความรู้สึกตนรู้สึกตัวรู้สึก เห็นคุณค่าของพระพุทธเจ้าแล้วเห็นคุณค่าของพระรัตนตรัยแล้วเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาแล้วเห็นคุณค่าของคุณศีลคุณสมาธิคุณปัญญาเห็นคุณค่าว่าการที่ มันรู้สึกตัวน่ะนึกออกไหมโอ้โหมันสลดสังเวชใจมันขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยการที่ไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมการที่อยากจะเป็นใหญ่การที่อยากจะเป็นโตการที่โลภโมโทสันการที่อยากจะชิงบ้านชิงเมืองการที่อยากจะลักอยากจะปล้นการที่อยากจะได้ทรัพย์สมบัติใดๆในโลกมาเป็นของตัวเอง ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงมันสร้างความพินาศฉิบหายได้ขนาดนี้เลยเหรอ เขาจะเกิดความสลดสังเวชใจแล้วพรหมวิหารธรรมจะเกิดจะเกิดในจิตใจอ่ะ หมายถึงว่าทุกคนจะมีพรหมวิหารธรรมขึ้นมาเลยโดยอัตโนมัติ นี้ทีนี้พอพอเป็นเช่นนั้นเมื่อจิตใจมันอ่อนโยนอ่ะจิตใจเป็นสัมมาทิฏฐิจิตใจมีแต่ความรักมีแต่ความเมตตามีแต่ความปรารถนาดีต่อกันด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจอ่ะ ไม่มีมารยาไม่มี อะไรอ่ะไม่มีว่า ไม่มีการตั้งเป้าหมายว่ามันมันคล้ายๆเหมือนกันนะบางทีในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนเรื่องโลกโลกนี้เหมือนกันนะใช่ไหมอย่างเรื่องโลกโลกนี่เขาทำอะไรกันเนี่ยมันต้องได้ผลประโยชน์มันต้องมีผลประโยชน์มันต้องมีนู่นต้องมีนี่ต้องมีนั่นเลยเนี่ยไอ้ความบริสุทธิ์ของหัวใจมันก็เลยหมดไปเพราะว่าคำว่าอยากได้ผลประโยชน์นี่แหละเรื่องของจิตวิญญาณก็เหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้องมีความบริสุทธิ์ใจจริงๆนั่นแหละมันถึงจะ มันมันถึงจะเกิดความดีความงามต่อกันได้มันสัมผัสกันได้ใช่ไหม จริงๆอ่ะมันสัมผัสกันได้หมดแหละเดี๋ยวนี้พวกเราอ่ะ โดยเฉพาะชาวไทยเนี่ย ใช่ไหม อยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้วาอยู่ใกล้คุณครูบาอาจารย์แล้วเดี๋ยวนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเบื้องบนเนี่ย ท่านเปิดให้บางทีหมายถึงว่าอาจจะเป็นเทพสังหรณ์อาจจะเป็นนางฟ้าอาจจะเป็นเทพบุตรอาจจะเป็นเทพธิดาเป็นพ่อเป็นแม่เราท่านท่านเปิดญาณให้เราเปิดความรู้สึกเปิดความสัมผัสนั้นน่ะเราก็สามารถที่จะรับรู้ได้ รับรู้ได้โดยโดยโดยอัตโนมัติโดยปริยายนั่นแหละ ใครใครรักเราเราก็รู้ใครไม่รักเราเราก็รู้ใครชอบเราเราก็รู้ใครโกรธเราเราก็รู้ใครไม่โกรธใครอะไรยังไงเราแบบไหนมันรู้กันโดยธรรมชาตินะ มันเป็นเช่นนั้นคล้ายๆว่าก็มีสัมผัสที่หก กันแทบทั้งนั้นเลยเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น พ่อพราหมณ์ก็เลย มาบอกมากล่าวว่า ศรีวิไลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งมันจะทำให้มันเกิดขึ้นได้นะ ผู้ที่มีศีลผู้ที่มีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะท่านผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้ทรงธรรมกถึกผู้ทรงธรรมวินัยผู้ บรรยายธรรมเก่งๆเทศเก่งๆอ่ะนั่นแหละต้องต้องมาช่วยกันน่ะ หมดทั้งประเทศหมดทั้งโลกนี่แหละถ้าจะเปลี่ยนโลกนี่นะมันเปลี่ยนแค่ประเทศไทยเราก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเปลี่ยนประเทศไทยเราเป็นศรีวิไลแค่ประเทศไทยเราอ่ะ ไอ้นี่ไอ้คนอื่นเขาไม่ศรีวิไลด้วยเขาก็จะมาเบียดเบียนเราเหมือนเดิมใช่ไหมแค่ทุกวันนี้แค่เป็นประเทศเล็กๆเนี่ยเขาก็มา โอ้ยจะไม่รู้จะว่าขนาดไหนใช่ไหมที่พ่อพระบอกว่าพวกไอ้พวกประเทศมหาอำนาจอ่ะเขามาดูในประเทศไทยเขาเขาแลบลิ้นแผลบๆแผลบๆเลยเลยเขาอยากจะได้ไง อยากได้ทรัพยากรนั่นแหละอยากจะได้อะไรสารพัดเลยที่พ่อพราหมณ์พูดทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทรัพยากรทำให้อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นไม่น่าอยู่กันไปหมดเลย มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าว่าจะศิวิไลกันได้ก็คือมันก็ต้องเกิดจากจิตใจอ่ะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นธรรมเป็นความดีแต่ทีนี้ประเด็นก็คือมันไม่มีทางน่ะที่จะศรีวิไลได้ยกเว้นแต่ต้องล้างโลกก่อน เออจะล้างโลกยังไงเราไม่ว่าเราก็ทำ อย่างเราให้ดีที่สุดก่อนน่ะใช่ไหม ถ้าทุกคน ถามใจตัวเองอ่ะท่านก็รู้ใช่ไหม อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรอ่ะก็เรื่องง่ายๆอ่ะเรื่องศีลห้าก็ง่ายๆใช่ไหม การรักษาศีลการบูชาศีลการน้อมน้อมในศีลมันง่ายมากมันง่ายกว่าการทำลายศีลนะใช่ไหม การการที่เรางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันก็ง่ายมากกว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากอ่ะ การที่เราไม่ลักไม่ขโมยอ่ะ มันก็ง่ายกว่าการที่เราคิดจะไปลักไปขโมยเขาอ่ะหรือตำรวจตรงตำรวจจับเขาเข้าตารางอย่างนี้ใช่ไหม การที่ไม่ประพฤติผิดในกามอ่ะจริงๆอ่ะมันก็ง่ายนะแต่ไอ้รสของตัณหามันไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเบื่อนะดิ <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยถ้าไม่มีตบะ ถ้าไม่มีตบะไม่รักศีลยิ่งกว่าชีวิตจริงๆเนี่ยมันมันพลาดกันได้ง่ายๆเลย นะ พ่อพราหมณ์เองก็ เมื่อก่อนก็เคยเป็นแต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ มีความมั่นคงแล้ว <laughs> มีความมั่นคง เออยังไงก็ขอให้มีศีลนะนะอะไรประมาณอย่างเงี้ย อย่างพูดโกหกคนอื่นเขาอะ ไอการไม่พูดโกหกอะมันง่ายกว่าใช่ไหมแต่ไอการพูดโกหกอะ เอ้ยมันพูดโกหกเขามันมันก็เป็นบาปอยู่แล้วมันผิดศีลอยู่แล้วอะมันก็ทำให้เขาเกิดความ เสื่อมเสียหรือเสียหายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะ อย่าง พระพุทธเจ้าบอกศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราเมรัยอ่ะการไม่ดื่มสุรามันก็ง่ายอยู่แล้ว แต่การดื่มสุรานี่ดิมันเสียทรัพย์เสียทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทำลายสุขภาพทำลายร่างกายทำลายครอบครัวทำลายความสมานสามัคคีในครอบครัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ยมันง่ายกว่าการทำลายศีล แต่ทำไมผู้คนทั้งหลายในโลกนี้ส่วนมากน่ะ เขานิยมทำลายศีลเพราะอะไร ก็เพราะนี่แหละเขาอาจจะยังไม่ถึงเวลา เขายังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักคุณพระรัตนตรัยเขายังไม่รู้จักยังไม่เห็นคุณพระพุทธศาสนา ดังนั้นพวกเราก็ต้องเป็นกระบอกเสียงแทนพระพุทธเจ้าท่านเป็นกระบอกเสียงแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านด้วย ใช่ไหมฮะเป็นกระบอกเสียงแทนพระพุทธศาสนานั่นแหละ เพราะเสียงพระธรรมจากพระพุทธเจ้าเสียงธรรมเนี่ยมันจะทำให้โลกสงบสุขมันจะทำให้เกิดสันติสุขสันติภาพเสรีภาพอิสรภาพ ถ้าทุกคนรักษาศีลรักษาธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจท่านเชื่อเถอะ โลกนี้จะน่าอยู่มากเลยจะมีแต่ความสงบสุข เพราะคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมจริงๆท่านจะทำแต่คุณงามความดีใช่ไหม อะไรที่มันไม่ดีอ่ะคนที่เขามีศีลจริงๆเนี่ยท่านไม่ทำหรอกจริงไหมท่านก็เลือกทำแต่สิ่งที่ดีๆทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นถ้าทุกคนรักษาศีลทั้งหมดในโลกในความศรีวิไลจะบังเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย ความอยู่ดีกินดีความมั่งมีสีสุขความเจริญรุ่งเรืองความสงบร่มเย็นเป็นสุข ธรรมชาติทั้งหลายก็จะกลับมา มามามาดีเหมือนเดิมอ่ะมันไม่วิปริตแปรปรวนเหมือนทุกวันนี้ไอ้ที่มันวิปริตแปรปรวนเหมือนทุกวันนี้มันก็เกิดจากกรรมของมนุษย์เองนั่นแหละหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ มากมายเลยพูดไม่หมดหรอกนะ มันเลยทำให้โลกร้อนไอ้กระแสแห่งกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงที่เราอยู่น่ะ มันทำให้โลกร้อนอย่างไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไอ้คนที่ถูกฆ่าเขาก็ตายไปบางทีมันยังไม่ถึงอายุไขใช่ไหมพอมันยังไม่ถึงอายุไขเขาก็กลายเป็นสัมภเวสีไอ้ดวงจิตดวงนั้นมันก็เป็นอาฆาตนะมันก็เป็นอาฆาตท่านตอนนี้ไอ้ฆ่ากันไปฆ่ากันมาทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งมนุษย์ฆ่ามนุษย์กันเองทั้งอะไรเนี่ย มันเต็มทั้งโลกอ่ะใช่ไหมไอ้ไอ้ทีนี้มันก็เร่าร้อนนี่ใช่ไหมมันก็เกิดความเร่าร้อนเกิดความร้อนรุ่มกันอะไรกันอย่างลักอย่างขโมยกันเนี่ยใช่ไหม ลักอย่างขโมยกันเนี่ยมันก็ทำให้โลกมันเกิดความเร่าร้อนไอ้คนที่ ไปขโมยเขาอะ ไอ้คนที่ถูกขโมยมันก็เสียทรัพย์เสียสินเสียแก้วแหวนเงินทองเขาก็ไม่สบายกายเขาก็ไม่สบายใจใช่ไหมแล้วเกิดความแค้นเคืองกันอีกอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดความระแวงคลางแคลงใจกันว่าทรัพย์สมบัติฉันเนี่ยมันอยู่ไม่เป็นสุขแล้วมันต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นมันก็เกิดความกังวลใจอะไรต่างๆมากมาย ใช่ไหมฮะ โดยเฉพาะเรื่องอย่างเรื่องข้อศีลกาเมอ่ะเฮ้ยลูกสาวฉันจะเป็นยังไงวะ ไอ้โดยเฉพาะไอ้ลูกชายมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าลูกชายเป็นผู้ชายใช่ไหมคนที่มีลูกสาวคนที่มีผู้หญิงนี่คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เอ้ยลูกสาวฉันจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยเมียฉันจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ คือมันก็ระแวงคลางแคลงใจกันไปหมดแหละมันไม่มันไม่เป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความสุขอ่ะ แห่งความสุขจริงๆเนี่ยถ้าความสุขจริงๆมันต้องผัวเดียวเมียเดียว ไม่มีกิ๊กไม่มีกั๊กไม่มีอะไรละ ไอ้คนในที่มีสิ่งเขาก็ต้องรู้ถ้าตัวเองมีภรรยาหรือมีสามีอยู่แล้วอ่ะมันก็มันก็คงไม่ปล่อยตัวปล่อยกายปล่อยใจหรืออะไรไปทอดสะพานไปให้ท่าใครหรอกใช่ไหมล่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ แต่ยุคปัจจุบันนี้มันโอ้ยมันมันผิดธรรมชาติมากทั่วทั้งโลกอ่ะท่านมองไปดูเหอะ ทั่วทั้งโลกอ่ะมันผิดธรรมชาติเรื่องข้อกาเมสุมิจฉาจารนะมันผิดธรรมชาติมากๆเลยมัน วิปริตมากๆเลย นะฮะ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนมารักษาศีลมาบูชาศีลมานอบน้อมต่อศีลเนี่ย ความศิวิไลจะบังเกิดขึ้นความเป็นสิริมงคลจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแก่ครอบครัวแก่วงตระกูล ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขจะเริ่มเกิดขึ้นเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสีเลนะสุคติยันติ ศีลเป็นปัจจัยทำให้มีความสุขสีเลนะโภคสัมปทาศีลเป็นปัจจัยให้มีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพพุติยันติศีลเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกคนมารักษาศีลบูชาศีลนอบน้อมในศีลกันนับตั้งแต่บัดวินาทีนี้เป็นต้นไปเถิดขอรับ สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะขอกราบอาราธนาพระบารมีคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพคุณพระโพธิสัตว์นุภาพคุณพระพรหมานุภาพคุณพระเทวานุภาพคุณพระบิดามารดาคุณอาจารยานุภาพ อานุภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพผู้คุมกรรมของชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารทุกๆพระบารมีศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งสากลและพิภพ และด้วยบุญบารมีพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมดได้โปรดช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริมให้แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารทั้งหลายที่ปรารถนาในความดีให้มีความเจริญรุ่งเรืองคล่องตัวทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ให้มีการทำมาหากินอยู่ดีกินดีมีความคล่องตัวร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเจริญโชคเจริญชัยเจริญมั่งเจริญมีเจริญทรัพย์เจริญศรีเจริญศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมประกอบไปด้วยคุณงามความดีทั้งหลายเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทำการสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอให้สำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จขอบุญแห่งพระโพธิญาณของข้าพเจ้าได้ติดตามสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายหากไม่เกินกฎวิสัยไม่เกิดกฎแห่งกรรมก็ขอให้มีสุคติภูมิเป็นที่ไปมีคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมีสวรรค์พรหมนิพพานเป็นที่ไปยามเมื่อ ชีวิตต้องละอัตภาพลงทุกรูปทุกผู้ทุกนามทุกท่านเทอญ